ครูคลับ Upskill Reskill
การเรียนแบบร่วมมือเนี่ยครูนิยมใช้เยอะมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าครูแทบทุกคนน่าจะเคยใช้นะคะถ้าพูดกันแบบง่ายๆนะคะหลายๆคนที่เข้าใจกันก็คือการแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้เด็กๆมาทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มๆเรียนรู้ไปด้วยกันส่วนใหญ่เลยล่ะค่ะเวลาที่นำเอารูปแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือเข้ามาเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ จะพูดถึงข้อควรระวังแล้วกันนะคะเวลาที่เราหยิบเอาการเรียนแบบร่วมมือมาใช้นะคะอย่างแรกเลยคือการแบ่งกลุ่มคุณจะอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก คนอย่าให้เกินกว่านี้อันที่สองนะคะคือต้องแบ่งหน้าที่ให้ดี ต้องมีการบริหารจัดการให้ดีว่าสี่คนนี้ใครทำหน้าที่อะไรนะคะทุกคนต้องมีหน้าที่รับผิดชอบทุกคนต้องสามารถตอบครูได้อะค่ะว่าคุณวางแผนการทำงานยังไงใครรับผิดชอบในส่วนไหนของงานกลุ่มครั้งนี้นะคะอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อที่สองประเด็นที่สามค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วในหลักการการเรียนแบบร่วมมือเรามักจะบอกว่า เออเอาเด็กเก่งเด็กอ่อนความสามารถต้องคละนะต้องแบบมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะอยากให้มีการ take turn นะคะถ้าสมมติว่าจะต้องมีการดูแลเพื่อนคนไหนคนไหนเป็นพิเศษก็อาจจะให้แบบ สลับกันบ้างนะคะอีกประการหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะก็คือเอ่อในเรื่องของการประเมินผลอาจารย์ต้องระวังค่ะเวลาทำงานกลุ่มแล้วในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเด็กเก่งเด็กอ่อนร่วมกันอยู่ไปหมดเลยและอาจารย์ก็จะประเมินผลโดยการเอาคะแนนกลุ่มมาเป็นคะแนนของทุกคนเลยทำอย่างนั้นตลอดเวลาไม่ได้นะคะเพราะว่าคะแนนนั้นมันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพนักเรียนคนนั้น ซะทีเดียวเพราะมันคือคะแนนของกลุ่ม อาจารย์สามารถใช้คะแนนของกลุ่มได้ค่ะแต่อาจารย์ต้องสลับ กับการประเมินผลรายบุคคลบ้าง นะคะเพื่อที่ จะได้สะท้อนภาพการประเมินผลจะได้สะท้อนภาพนักเรียนอย่างแท้จริงประการสุดท้ายที่อยากจะให้ข้อคิดนะคะต้องบอกว่าเป็นข้อคิดละกันนะคะสำหรับการที่คุณครูหลายๆท่านเนี่ยก็จะใช้การเรียนแบบร่วมมือนั่นก็คือว่าต้องศึกษาให้ละเอียดนะคะว่าข้อจำกัด คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะไม่มีวิธีสอนใดหรือไม่มีรูปแบบการเรียนการสอนใดที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์นะคะอาจารย์จะต้องเอ่อเลือกนะคะเลือกวิธีสอนที่มันเหมาะกับสาระที่อยากจะ ส่งต่อให้ให้ให้ผู้เรียนและต้องเหมาะกับผู้เรียนด้วยค่ะ